กำแพงขยายจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้รับการออกแบบเพื่อปกป้องพื้นที่ใกล้เคียง ทำเลที่ตั้งมีความสำคัญเชิงกลยุทธ์อย่างมากเนื่องจากสูงพอที่จะมองเห็นป้อมปราการได้ครอบคลุมทั้งหมดเพราะหากถูกศัตรูยึดครอง ปราสาทก็อาจถูกเปิดโปงได้ด้านนอกประตูซอนามมุนมีการสร้างกำแพงป้อมปราการแคบและยาวมีการเพิ่มป้อมปราการสองแห่งไว้กลางกำแพงเพื่อโจมตีศัตรูที่เข้ามาใกล้จากด้านข้างสุดอาคารมีหอคอยหัวมุมตะวันตกเฉียงใต้ กษัตริย์จุงโจเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ที่ป้อม Su Won Hwa Sung ป้อมปราการ Su Won Hwa Sung ถูกสร้างขึ้นหลังจากการเตรียมการอย่างละเอียดถี่ถ้วนกำแพงขยายอาจกล่าวได้ เพื่อเป็นผลผลิตจากการเตรียมการและการวางแผนอันพิถีพิถันของกษัตริย์จุงโจแม้ว่าศัตรูจะบุกโจมตีปราสาทก็ตามกำแพงขยายถูกสร้างขึ้นอย่างมีกลยุทธ์เพื่อความปลอดภัยของปราสาทกล่าวอีกนัยหนึ่ง ทางเข้าลับที่เรียกว่า Yong Doe ในเกาหลีป้องกันการบุกรุกของศัตรูจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือของภูเขาเปาดานซานจากการเคลื่อนตัวไปทางพระราชวังชั่วคราววาซองที่ซึ่งกษัตริย์จุงโจประทับอยู่ชั่วคราว และบริเวณตรงกลางของ Secret Entrance เรียกว่า Yong Doe ในประเทศเกาหลี มีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการป้องกันหลายแห่งเพื่อให้ศัตรูที่บุกรุกเข้ามาไม่สามารถเคลื่อนที่และโจมตีได้ง่าย กำแพงขยายสามารถพบได้ในป้อม Su Won Hwa Sung และมีโครงสร้างที่ไม่ธรรมดากษัตริย์จุงโจสนใจป้อมปราการ Su Won Hwa Sung เป็นอย่างมาก เพื่อความปลอดภัยของป้อมปราการ Su Won Hwa Sung เขาต้องออกแบบและสร้างกำแพงขยาย เดินไปตามกำแพงที่ขยายออกไปฉันคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับจุดประสงค์ของการใช้กำแพงแบบขยายของกษัตริย์จุงโจ